สวัสดีชาว Roblox ด้วยนะฮะ วันนี้มาอยู่กับเกม map ตีบอล ซึ่ง map นี้จริงๆมันชื่อว่า map อะไรนะ อะไรวะ ไอบอลบอลนั่นไม่รู้น่ะก็คือแบบเนี้ยให้เราไปตีบอลเว้ยเอออย่างเงี้ยเดี๋ยวเช่นเนี่ยเออ แม่เนี่ย ให้เราไปตีเว้ยแบบ ห้ามบอลอยู่ไกลอะให้เรากดอะไรกดอะคือตีเว้ยแต่ของที่เล่นไม่เป็นนั่นนี่ผมบอกนะ เนี่ย คือเนี่ยคือประมาณนี้เลย ซึ่งวันนี้ผมจะมาถ่ายเกมนี่แหละ เออ แล้วส่วนไอคลิปที่เป็นไอพวกเดวันเพกาวไอพวกแก๊งขวัญซิงก็ เดี๋ยวก็จะกลับมาทำดีกว่า เพราะว่าตอนนี้ได้ตัวละครมาเยอะเลย โคตรเยอะเลยตอนนี้ เอาละ ถ้าไม่ให้รอพลาดก็เข้าดูกันเลยดีกว่า มาตอนนี้เข้าเกมแล้ว อ่ะ คลิปนี้อาจจะน่าเบื่อนิดนึง เพราะว่ามันมาเฮ้ย อะ เอ้ย เอ้ยโดนกูวะโดนกูเปล่าวะ เอ้ยมาเอ้า เอ้า ไม่เป็นไร ว่ามาสุ่มกันดีกว่านะทุกคน มาสุ่มกันดีกว่าได้ของอะไร เอาละผมสุ่มได้ไอ้ระเบิดสีม่วงมาโอเค แล้วมาดูคนอื่นกันนิดดีกว่า มา โอ้ โอ้เว้ย เหี้ย โอ้ดูดีกว่า เอาละก็คือ อาจจะน่าเบื่อนะเวลาแบบคนเล่นแพ้น่าเบื่อน่าเบื่อ นิดนึงแล้วผมจะตัดด้วยกันนะ มาแล้วเริ่มเกมแล้ว เราควรจะอยู่ที่สูง แต่แค่กูไม่เอาดีกว่า ผมจะยืนเฉยๆด้วยกัน แต่ถ้าไม่ใครอยู่ใกล้ผมจะออกอ่ะผมจะยืนเฉยๆ เนี่ย แค่ยืนเฉยๆหยุดตรงไหนที่ไม่มีคนแค่นี้ก็ชนะแล้ว หรือเปล่าวะ อ๋ออ้าวชิบหายแล้ว เอ้ย ดานทางนั้น อ๋อ อือ ฆ่าได้หนึ่งคน ไปสูสีมา อ่า เหี้ย ว่ากูโดนเปล่าวะ เออออกห่าง ออกห่างออกห่าง ออกห่างออกห่าง เออ ออกห่างออกห่างก่อนออกห่างจากคนก่อน ดูดิจะโดนเปล่าวะ ใครจะโดนวะ สูสี มาเอ้ย เอ้ย เอ้ยเหี้ยตาย โอ้ย เอา อือ อือ อืออ้า มาเดี๋ยวกูเลย อือ แล้วคนจะล้อล้ออะ ล้อล้ออะล้อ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 อะล้อล้อ ล้อล้อไอ้เหี้ยล้อล้อเท่เออ เฮ้ยเหี้ย โอเค เมื่อกี้กูตายใช่ไหมเมื่อกี้ ทุกคนเมื่อกี้ น่าจะไม่สังเกตฮะคือผมไม่ได้ตายจริงเลยเออผมไม่ได้ตายจริงเลยเออ เมื่อกี้ มันก็แค่ตาฝาดเลยแบบคือคู่มึงอะยังไงอะไม่ดิคือคู่คุณอะโดนน้ำแบบลาดสายตาไงเอ้ยมองไม่เห็นเลยจริงไหม จริงโอเค อันนี้กูตายได้แหละ เฮ้ยมาแล้ว ไอ้เหี้ยเกมนี้มันสุ่มไอ้เหี้ย มันสุ่มอะ ว่าใครจะโดนใครจะไปใครจะรอดใคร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 เนี่ย ผมว่าผมยืนเฉยๆดีกว่า ตากู ตายเหลือกี่คนอ่ะ1 2 3 4เหลือ4 no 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 เว้ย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  อุ้ยกระโดด เอ้า มาอยู่โคลอสเซียมกันใช่ป่าวะอุ้ยด้วย มาเป็นก่อน เหี้ยกับกู เฮ้ย ใคร I love you ไม่มาเลย กูดูตรงเนี้ยถอยก่อน โอ้โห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 สูสีชิบหายโอ้โหมันไกลกู โอ้ย เออตายสอง มึงจะตายหนึ่งมึงจะตายสอง เอ้ย เอา เว้ย แมปเป็นแมป ถ้าคนที่เล่นเป็นอ่ะมันจะชิวแล้วมันจะไงอ่ะ ก็คือมันจะเพลินไงมันจะเพลิน แต่คนที่สำหรับคนที่มันเล่นแบบไงอ่ะไม่เป็นเหมือนกูอ่ะก็คืออาจจะมีโอกาสที่ยังไงอ่ะ ที่จะตายหรือจะเป็นหรือจะตายหรือจะเป็นหรือจะตายหรือจะเป็นเนี่ย เอ้า มาต่อ เอา เออ โอเค ได้ละ มาต่อ เฮ้ย เกือบโดนแล้วกู มาต่อ เอ้า เฮ้ย มันมีแต่คนตายเยอะจังวะ กูก็ตายนี่หว่า เออ มาต่อ มาต่อ เฮ้ย มึงนี่ เอ้ย มึงผู้ชาย มึงมาอยู่ตรงนู้น ที่ที่กู ออกไปไกลๆ นี่ที่กู นี่ที่กู เออ ที่กู กูจะสแปมอยู่ตรงนี้ เฮ้ย ไอ้เหี้ย อ้าว ไอ้เหี้ย กูว่าแล้ว โอ๊ย เอ้ย เอ้ย ได้ ได้ เฮ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะกันนะ ใครชอบแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อ อาจจะมีคลิป Roblox ในอนาคต อาจจะเยอะๆ ก็ได้ สำหรับวันนี้อ่ะ ขอลาก่อนแล้วกันนะ บ๊ายบาย เต้นโชว์เลย